สวัสดีครับผม
ของคุณวิษณุเฉยๆ
สวัสดีนะครับผมลูกค้าแล้วก็ เอฟ ซี นะครับผม ก็ไม่เจอกันนานนะครับผม ไม่เจอกันนาน ก็เล่นงานอยู่นะครับผมทำงานอยู่ <laughs> บางท่านอาจจะว่าไปเที่ยวไหนทำไมไม่เห็นถ่ายคลิปนะครับผม <laughs> ก็ทำทำงานทุกวันนะครับผม ก็วันนี้ก็จะมารีวิวมีดของ คุณอะไรนะวิษณุ ของคุณวิษณุนะครับผมวิษณุ จะเป็นมีดสี่เล่ม เดี๋ยวผมจะมารีวิว แต่ผมไม่ได้ฟันให้ดูนะครับผมวันนี้ฝนตก ฝนตกทั้งวันเลยนะครับผมเนาะ ก็พอดีเลิกงานก็เลยจะมาถ่ายรีวิว เป็นตัวอย่างมีดนะครับผมไม่ได้ฟัน ไปดูนะครับผมมีอยู่สี่เล่มนะครับผมของคุณวิษณุ ไปครับผม ครับผมก็จะมีประมาณนี้นะครับผมใบข้าว ใบข้าวนี่สี่สี่นิ้วเหรอใช่ไหม ห้านิ้วเนาะ มีตั้งแต่เล่มเล็กๆ
เก้านิ้ว
นี่นะผมเป็นขัดขาวทั้งหมดเลยนะครับผมสี่เล่มเป็นด้ามสวมนะครับผม ของคุณวิษณุนะครับผม แต่ไม่ได้ฟันให้ดูนะครับผมต้องขออภัยด้วยนะครับผมฝนตก อย่างแฉะๆเปียกๆอยู่เลยนะครับข้างนอกนะฮะ เพิ่งซาซาเพิ่งหยุดไปนะครับผม ก็จะมี ตัวนี้นะผมมาเชเต้ หนึ่งเล่ม ฝังหมดหนึ่งตัวเหมือนเดิมนะผมอยู่ที่ปลอกคอนะผม ขอย้ำนะเป็นมีดใช้งานนะผมมีดใช้งานก็อาจจะไม่เหมาะในการสะสมสักเท่าไหร่นะผมแต่ถ้าลูกค้าสามารถมีวิธี ป้องกันสนิมได้ก็ก็สามารถสะสมได้เหมือนกันนะครับผม แต่ว่ามันเป็นเหล็กแหนบเก่านะผมคนต้องขอบอกไว้ก่อนว่ามันเป็นเหล็กแหนบก็จะเป็น เหล็กที่ ไม่ค่อยทนสนิมนะผม ตัวนี้ผมจะใช้ วัสลีนนะผม วัสลีนเคลือบไว้นะผม กันสนิม ก็ถือว่าโอเคนะผมผมเคลือบไว้ ไอเอาไปเล่มนั้นให้หน่อยดิ เล่มดำเล่มดำดำ ผมเคลือบทดสอบไว้อยู่ประมาณน่าจะได้เดือนหนึ่งแล้วนะผม ทดสอบไอตัววัสลีนนี้นะผม ได้ประมาณเดือนเดือนกว่าๆแล้วมันก็ ยังโอเคอยู่ ตัวด้ามเราก็ไม่พ่นแลกเกอร์นะผมผมจะใช้วัสลีนเคลือบไปเลย เพราะว่ามันลื่น มาจับให้หน่อยมามาถือกล้องให้หน่อย ตอนนี้นะผมที่ผมได้ทดสอบ เคลือบไว้นะประมาณเดือนกว่านะผม มาเดือนกว่าก็ยัง ก็ยังโอเคอยู่นะครับผม ตัวนี้คือวัสลีนนะผมวัสลีนใช้วัสลีนเคลือบไว้ นี่ฮะ สนิมก็ยังไม่ขึ้นก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับผม วัสลีน นี่ครับ ก็ น่าจะอยู่ได้ประมาณเดือนเดือนกว่าๆนะผม สำหรับวัสลีน เป็นสีเล่มนี้ของคุณ
วิษณุ
วิษณุ พร้อมส่งนะผม ด้ามสวมด้ามเป็นด้ามไม้ ประดู่นะผม ติดกระพี้ นะฮะ ด้ามเราไม่ได้ไม่ได้พ่นเลกเกอร์นะผม จะเคลือบ วัสลีน ด้วยด้วยกันเลยกับตัวใบนะผม จะได้ไม่ลื่นนะผมลูกค้าบ่นว่ามันลื่น <laughs> ก็เลยทำแบบนี้เลยนะผม ลดต้นทุนด้วยนะครับผมว่าช่วงนี้ ไอของขึ้นนะผมของขึ้น สีเล่มนะผมแล้วก็จะมี อีกหลายเล่มอยู่ อีกหลายเล่มอยู่แต่ว่า
ยังไม่เสร็จ
ยังไม่เสร็จพร้อมส่งนะผม พรุ่งนี้ก็ได้น่าจะได้ส่งนะส่งได้ส่งนะ
ยัง
ยังไม่เสร็จพร้อมส่งนะผม จะมีหลายเล่มเดี๋ยวทำให้ดูหน่อยสักหน่อย เนี่ยเออตัวนี้จะเป็นใบข้าวเอ่อใบข้าวตัดครึ่งใบ เดี๋ยวเอา อ่า ตัวนี้จะเป็นรุ่นใหญ่นะผมตัวนี้จะเป็นรุ่นเล็กหน่อย รุ่นนี้ก็จะเป็นสิบสองนิ้ว ขัดขาวมีไหม
ไม่
ขัดขาวใบข้าวอ่ะ
เออแต่เฉลี่ยไปแล้ว
ใบข้าวไม่มีเนาะ ใบข้าวรถนี้มีขัดขาวเล่มเดียวครับผมให้ลุงแกไปทำสักอยู่นะผม ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมใบข้าวเนาะ ก็ลูกค้าสนใจเยอะนะผมสำหรับใบข้าว ก็จะเป็นประมาณนี้ ตัวนี้เป็นขัดครึ่งใบครับผม ขัดครึ่งใบฝังฝังหมดหนึ่งตัวสแตนเลสเหมือนกัน ตรงปลอกคอนี้นะครับผม ก็วันนี้ไม่ได้ฟันให้ดูนะครับผม ขออภัยด้วยก็น่าจะมีคลิปลง พรุ่งนี้ก็ได้จะมีลงอยู่เนาะเพราะว่าทำด้ามประกบยังไม่เสร็จเดี๋ยวจะรีวิวด้ามประกบให้ดูด้วย
ถ้าเลิกงานแต่วัน
ถ้าเลิกแต่วันนะถ้าฝนไม่ตกด้วยก็น่าจะได้ฟันให้ดู มาดูมีดแคมป์หน่อยครับผม มีดแคมป์ เล่มเล็กนะเป็นแบบอย่างนะผมเป็นตัวอย่าง ตัวอย่างเพื่อลูกค้า เพื่อลูกค้าต้องการ ต้องการอยาก ดูเป็นแบบ ก็จะเป็นประมาณนี้แหละครับผม ที่แบบใหม่ๆหน่อยเนาะแบบใหม่ๆหน่อยก็จะน่าจะเป็น ประมาณนี้ นี่เริ่มนะ ก็ยังไม่พร้อมส่ง ก็ต้องรอเก็บงานนิดหน่อยๆนะผม รอเก็บงานแล้วก็รอรอรอคู่ รอคู่ด้วย อันนี้ก็เป็นดีดาบ ดาบเล่มเล็กนะผม ก็จะเป็นส่วนมากก็จะมีคู่นะผมก็ต้องรอคู่ด้ามประกบด้วยนะผมก็ยังไม่พร้อมส่งแต่ของคุณวิษณุนี่คือ ลูกค้าสั่งมาสี่เล่มเป็นด้ามสวมทั้งหมดก็น่าจะได้ส่งพรุ่งนี้
เดี๋ยวไปส่งให้เอง เดี๋ยวไปส่งให้เองส่งที่ ในเมืองเลย
นะ
เดี๋ยวจะไปส่งให้เองส่งในเมืองเลย
ครับ ส่งถึงบ้านเลย
ส่งถึงโรงพยาบาล
เออเดี๋ยวตัวนี้จะส่งส่งถึงที่เลยนะผมเดี๋ยวจะส่งให้เพราะว่าลูกค้าลูกค้าอยู่อยู่ต่างประเทศ
เพราะว่า
เนาะ
ตัวลูกค้าอยู่ต่างประเทศแต่ลูกค้าให้ไปส่งให้ญาติ
แต่ไปส่งให้ของ เอ่ออยู่ส่งให้ญาติอยู่ที่ในในในตัวเมืองนี่แหละครับผมเดี๋ยวจะ ส่งให้ไปส่งให้ถึงมือผู้รับ <laughs> เพราะว่าลูกค้าไปติดธุระนะผมอยู่ต่างประเทศอยู่ ของคุณวิษณุนะผม มามาดูชัดๆหน่อย ถูกใจไม่ถูกใจก็คอมเมนต์ได้นะครับผม ตัวนี้จะเป็น ขัดขาว เนี่ยครับเคลือบ เคลือบเป็นวัสลีนไว้นะผม เคลือบวัสลีน ขัดขัดแต่งผิวมีดผิวเหล็กหนึ่งรอบนะผม แต่งให้มีความละเอียด แต่งให้ผิวมีดมีความละเอียดนะผมไม่ได้ขัดเงานะฮะ พรุ่งนี้จะไปส่งนะครับผม อ่ะไม่มีอะไรแล้วมั้งเนาะ มีอะไรแล้ว
มี
ฮะ
มี
อะไรมั้ง ลอง
อ่ะ
ครับผมก็อยากมีหลายท่านนะผมหลายท่านท่านผู้ชมแล้วก็ เอฟ ซี หลายท่านที่ แนะนำแนะนำเรื่องเครื่องจักรนะผมเครื่องจักรเพื่อจะมา ช่วยในการผลิตให้ให้ได้ไวขึ้นนะผมก็ เป็นคำแนะนำที่ดีนะผมคำแนะนำที่ดีแต่ว่าช่วงเนี้ย ในสถานการณ์แบบนี้นะผมคือเราเรายัง ยังไม่เอาเอาเอามาเนาะเพราะว่าหนึ่งเลยถ้าเราถ้าเราเพิ่มเครื่องจักรขึ้นมา ราคาของราคามีดมันก็ต้องเพิ่มขึ้นมาด้วยมันก็จะมีไป ไปมีผลกระทบกับลูกค้าด้วยนะผมเนาะก็อาจจะ ขึ้นราคานะผมถ้าถ้าเราเพิ่มเครื่องจักรราคามันก็จะมาอยู่แค่นี้นะผม <laughs> มันจะทำให้ลูกค้าเพิ่มภาระขึ้นมาอีกผมก็เลย เอาไว้ก่อนนะผมเอาไว้ก่อนแต่ก็เป็นเป็นคำแนะนำที่ดี
ตอนนี้ค่าสินค้าที่ ค่าอุปกรณ์ทุกอย่างก็คือ
ค่าอุปกรณ์ทุกอย่างมันขึ้นหมดนะผม
มันมันขึ้นอยู่แล้ว
มันขึ้นมันขึ้นเรื่อยๆเพราะว่าถ้าถ้าถ้า เอฟ ซี ที่ติดตาม เอ่อติดตามผลงานตั้งแต่คลิปแรกๆนะผมจะจะรู้เอ่อจะรู้ว่าเพราะว่างานที่เราทำอ่ะมันจะไม่ใช่แบบนี้นะผมเพราะว่าราคาเนี้ย เราตั้งมาตั้งตั้งแต่ที่แรกๆเลยคือเราจะยืนราคานี้ไว้ตั้งแต่ที่แรก แต่ว่า ความละเอียดของมีดเราก็ ทำให้มันเนียนขึ้นกว่าเก่า แต่ว่าเราคงลงราคาไว้ราคาเดิมมันก็จะทำให้ ต้นทุนมันเพิ่มขึ้นแต่เราก็พยายามที่จะให้ราคามันอยู่ที่เดิม ก็เพื่อจะได้ไม่มีผลกระทบทั้งสองฝ่ายทั้งทั้งตัว คนผลิตแล้วก็ผู้รับผู้ใช้ด้วยให้มันประคองให้อยู่ได้ก่อนถ้าสถานการณ์ในปัจจุบันเนี่ยสถานการณ์โรคภัยไข้เจ็บเนี่ยมันคลี่คลายลงไปก็อาจจะ ปรับราคาขึ้นนะผมอาจจะปรับราคาขึ้นแต่ขอให้ดูสถานการณ์ไปก่อนว่ามันมันมันโอเคหรือยังถ้าโอเคถ้า ขึ้นได้เราก็จะขึ้นนะผมแต่ตอนเนี้ยก็ยังไม่ขึ้นนะผมก็อยากให้ลูกค้า เอ่อสบายใจนะผมยังไม่ขึ้นนะครับตอนนี้เดี๋ยวรอรอดูไปก่อนนะผม ผมสำหรับคลิปนี้นะครับผม ถ้าไม่มีอะไรเนาะไม่มีอะไรแล้วเนาะ ก็ต้องขอขอบพระคุณนะครับผมลูกค้าแล้วก็ เอฟ ซี ที่เข้ามารับชมแล้วก็คอมเมนต์นะครับผมเดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับผมสวัสดีครับ